ความสุข
ทำไมไม่คิดถึงกูเลยวะ
ไปแล้วอย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกหนูนะคะ คิดถึงนะ ความรักชนะทุกสิ่ง บ๊ายบา ย ขอให้ครูบิวมีความสุขมากๆนะ บ๊ายบาย รักครูบิวมากๆนะคะ ขอให้มีความสุข 我爱老师บิวขอให้มีความสุขมากๆนะคะ รักแม่บิวมากมาก ขอให้แม่บิวมีความสุข บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ขอให้คุณบิวมีความสุขนะครับ รักนะครับแม่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ขอให้ครูบิวมีความสุขกับโรงเรียนใหม่ แล้วก็ ขอให้ครูบิวสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักครูบิวนะคะ
ครับ
สวัสดีครับครูบิว
จูนไม่เห็น
วันนี้พวกผมจะมากล่าวคำลากันครับ
บิว บายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอให้โชคดีนะครับบ๊ายบายครับ
โอ้โห ก่อนปะ
ขอให้มีความสุขนะครับ
ขอให้มีความสุขนะครับ
อยู่นู่นขอให้มีคนรักมากๆนะครับ
ว่า
ให้มีแต่คนรักครูบิวเยอะๆกลับมาที่นี่ด่วนๆ
ถ้าไม่มีใครรักก็กลับมานี่นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย